หล่อวันชาติของอเมริกานะคะ i n d e p e n d e n t เ Day นะคะ4 of July นะคะที่นี่นะคะ c e n t r ร l Missouri นะคะนันนีนะคนเยอะนะคะมามามาชมกันนะคะเป็นยังไงบ้างนะว้าวคเรา every one welcome to my channel ใช่ r y i สิเก๋นะคะก็คนเยอะแ็คนมารอชมนะคะประทัด อุนะคะข้างแม่น้ำนะแม่น้ำมิสซูรีนะคะอยู่ตรงนี้นะคนเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวพาไปชมตรงนี้คืออะไรนะวัตถ่นโอเคนะคะนั่งอยู่ตรงนี้นะคะไปชมบรรยากาศทีมากนะคะ นี่นะคะอยู่ข้างน้ำนี่นะค,ะคนมารอชมประทัดนะคะจะจุดไฟเวิร์กไฟเวิร์กอ b ส r i บายริเวอร์วอล์ก Missouri River WalkHello everyone นี่นะโอ้ยคนเยอะมากเลยนะคนเยอะนะ ก็ร้านอาหารร้านเครื่องดื่มอาหารต่างๆนะคะที่พาร์คนี้นะคะแล้วอยู่ ก็สเสร็จแล้วค่ะพี่นะคะโร่ทุกวัน,นะคะใครนะนะคะโอ้โอ้โอุ้อ้แล้วนะคะเบียร์คุณสวัสดีนะคะคุณเกศดาพงศ์นะคะสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับนะวันนี้มางานฉลองวันชาตินะคะเมกานะสบายดีไหมนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโอเคขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากก็ <c ough> ตอนนี้เขายังไม่ได้ไอ้นี่นะนะคะเขายังไม่ได้จุดประทัดเนาะไอเบสซี่มิวนะคะไนกาสย a h yeah, I have two double glass right here is one is sun glass นะ <c oughs> one is sun glass can you see? <c oughs> วันสัญคลาส and then is my is เวอร์ชวลเวอร์ n วลคลาสฮะ I can I don't see y อเค thank you so much นะคะขอบคุณมากนะคะน้องควานะคะแอลนะคะแอลน้องนะคะใครน้องนะคะทักทายนะคะขอบคุณมากนะคะคุณแอลนะคะโอ้โหชอติเออคนเยอะนะเอาเอาออกก่อนนะคะคนเยอะคนเยอะ นะคะเห็นไหมนะคะเดี๋ยวดื่มน้ำก่อนนะหก,กวันแล้วนะคะดื่มน้ำก่อนนะฮัลโหลทุก right คนนี้อร้ามานช่องฉันตอนนี้คืออนนรัฐมิวันอ,นะะนอนนะะิสะอิสระอิ e ระ o ิ e ระอิสระอองสระอิสะอ w สระอิส o ะอะอิ m ะอิสระอิสอิ i อิสริสระะอะอินะอะอระอิะอิิสอะระิาอรนะสัะะสออ จุดประทัดนะคะไฟเวิร no? mm ์กนะซูลซูลนะคะประทัดน้องกวางน้องกวางนะคะจำได้นะคะขอบคุณมากนะสักพักนะ is f uh, again, like again i believe. Mm ิ e ์กอีก i รั้ง m a ึ o งซูลเอ่อเมเ a อร์พาวเวอ i ์เบย์อเกน b ลอ i เกนนทคนะครตอนนี้อี what time often. now no. ประมาณ เซเว่นเซเว่นนะคะทุ่มกว่าเนาะแต่ว่ายังไม่เมื่อนะคะวันนี้ยังะะชมบรรยากาศนะเดี๋ยวน้ำก่อนน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวเยวชมนะคะนี่เนะบรรยากาศในงานนะคะก็มีร้านอาหารมีคนเยอะนะคะสคราวดี้โซม a n y p พี p l e ค o นี่ย r e อินดีพาร์แดนด์ s ดย์ so มันจะ move รอบ city free, นะคะทุกท่านนะคะขอบคุณมากนะคะเรา waiting for f i r e work It's coming soon แอลนี่ใครนะแอลนะคะขอบคุณมากนะคะ thank you so much แอล So many people there. I know what Can you see? Sorry. Okay. Sorry, sorry. It's okay. Sorry. <laughs> sorry. Uh, the block people. Okay. Lama okay. okay. ហើយទៅណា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 ទៅ ตำรวจนะตวแ่ม่ก้าตัอะรวกนตำรวจสปูริสแม่โอเคไปไหนหมดนะคะ Right okay, you're gonna go to the sweater? You go to this one, this one you okay. yeah. like. Yeah, I'm just wondering about this I mean, with the... Uh, okay. the be harder now. I don't know. I maybe. keep mm freezing. -hmm. it? Mm -hmm. yeah. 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 Uh, yeah. temporary <laughs> xem so, xét like I meet mean, you. I I have camera holder. I have no camera holder. Sorry. So don't see any comment. Uh,

เล่นน่เนาะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่นะคะ